สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสร้างบ้านสร้างสุขนะคะ วันนี้นะคะนัทก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บ้านของลูกศิษย์อาจารย์แอนหลังหนึ่งค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ เด่นมากๆเลยทีเดียวค่ะ ขับรถเข้าหมู่บ้านมาก็รู้สึกแล้วว่าบ้านนี้ไม่เหมือนบ้านหลังอื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีหรือว่าการตกแต่ง แต่ว่ารู้สึกว่าร่มรื่นแล้วก็น่าอยู่มากมายเลยทีเดียว เริ่มตั้งแต่ในสวนที่นัทนั่งอยู่นี่เลยนะคะ ชิงช้าสีฟ้าเนี่ยดูโทนสีน่ารักแล้วก็อบอุ่นมากๆเลยใช่ไหมคะ แล้วก็ต้นไม้นานาชนิด ซึ่งในสวนนี้นะคะ มีดอกไม้ที่แขวนอยู่ไม่รู้ว่าเป็นดอกไม้จริง หรือว่าดอกไม้ปลอมบ้าง ทุกอย่างก็มีวัตถุประสงค์ทั้งนั้นค่ะ วันนี้เรามาดูกันค่ะว่าที่บ้านหลังนี้มีอะไรบ้างค่ะ ท่านผู้ชมคะที่บ้านหลังนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าดูเผินๆแล้วเนี่ย เราแทบจะดูไม่รู้เลยค่ะว่าผ่านการจัดฮวงจุ้ยค่ะ แต่ว่าทุกอย่างในบ้านหลังนี้นะคะ ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยแล้วก็มีคำตอบทั้งสิ้นค่ะ ตั้งแต่สวนไปจนถึงในบ้านเลยค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะได้ทราบคำตอบกันค่ะ ไปชมกับ VTR ของอาจารย์แอนกันค่ะ อาจารย์แอนนะคะ ก็มีลูกศิษย์ลูกหาอยู่มากมายเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งลูกศิษย์ส่วนใหญ่นะคะ ก็นอกจากมาเรียนแล้วก็ยังเชิญอาจารย์ไปทำทำเลที่บ้านด้วยค่ะ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องบ้านของคุณทิพย์มณีแคว้นคอนชิปหรือว่าบ้านของคุณปุ้มนั่นเองค่ะ อาจารย์คะคุณปุ้มนี่เป็นลูกศิษย์มานานหรือยังคะ
ค่ะ ก็10 กว่าปีแล้วค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยคือไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อาจารย์สอนไม่รู้เรื่องแต่เป็นเพราะว่าวิชาฮวงจุ้ยเนี่ยคือต้องอาศัยความละเอียดอ่อนมากๆ แล้วก็ต้อง คือบางทีก็ต้องเรียกว่ามีสมาธิในการอ่านธรรมชาติหรืออ่านสัญลักษณ์ต่างๆ
คือสังเกตและเรียงลำดับตามธรรมชาติของบุคคลที่จะพึงเป็น
ค่ะ
คือจริงๆการที่จะไปดูนะคะเราก็สอนลูกศิษย์เสมอนะว่าสิ่งสำคัญคือการสังเกตแล้วคำว่าสังเกตนี่สังเกตจริงๆไม่ใช่แค่ว่าแค่คำพูดมาให้สังเกต
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็จะเห็นต้นพุทราแล้วก็เป็นรูปที่ว่ากิ่งที่ยื่นออกมาเหมือนคนยิงธนูไปที่สุสานอันนั้น
ค่ะ
คือโดยไม่มีคนสังเกตเลยนะทีนี้คุณทิพนี มี คือทำหน้าที่เป็นผู้บริหารของบริษัทหนึ่งมีลูกน้องเยอะ
ค่ะ
ต้องดูแลต้องพูดต้องวางโครงการวางแผนแน่นอนต้องอยู่ส่วนหัว
อืม
ส่วนสมองนะคะเราก็ดูส่วนสมองแล้วว่าส่วนใหญ่คนเลือกไปแล้วก็เลยเอาไปเลือกเอาตรงที่เป็นส่วนปากส่วนตรงนี้ของมังกรนะคะ
ค่ะ
คือการควบคุม
ขากรรไกร
จุดเขาเรียกว่าส่วนปากตรงช่วงควบคุมทั้งหมดเลยนะทางการพูดซึ่งมันก็สอดคล้องกับงานที่เขาทำซึ่งมันก็เป็นลูกเล่นนะคะคุณทิพนีก็เล่าให้หลายๆคนฟังนะว่า
ค่ะ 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 ค่ะ
นับตั้งแต่เขา ไปอยู่บ้านหลังเนี้ยก็มีอาหารการกินไม่ขาดเนี่ยค่ะ
อื มค่ะ
คือเมื่อเรารู้ที่แล้วนะแต่ปรากฏว่าพอเราเข้าไปดูจริงๆในบ้านหลังนั้นเนี่ยนะคะ มันยังไม่ได้เปิดเฟสมันเป็นลักษณะเหมือนทางตันคือถ้าพูดไปแล้วก็เหมือนเป็นบ้านสุดท้ายนะคะ
ค่ะ
แต่ก็อยู่ตรงปาก เราบอกว่าอันนี้แก้ได้นะคะ มันก็จะทำเป็นรูปเหมือนกับมังกรเนี่ยวกกลับหันหัวมาคือวกกลับไม่ใช่หันหน้าประจันไปทางจุดที่จะตัน นะคะตอนนั้นเนี่ยเขาไม่ได้เปิดเฟสไม่ได้อะไรทั้งสิ้นเนี่ยก็หันหัวออกไปเป็นด้านข้างก็จะต้องทำรูปทรงเชิงสัญลักษณ์แต่ตอนนั้นเนี่ยไม่ได้คิดว่า คืออันนั้นเป็นเพราะว่าความเป็นลูกศิษย์ นะคุณทิพมณีก็ดีหรือว่าน้องเป้ซึ่งเป็นต่อมาครับหลานศิษย์ก็มาเรียนด้วยนะคะ
ค่ะ
สามารถจะทำบ้านให้เป็นลักษณะเชิงสัญลักษณ์โดยสมบูรณ์อย่างที่คุณสันติการเห็นคือบอกแค่ว่าให้โดดเด่นเท่านั้นเองนะคะหรือจะทำเป็นรูปโค้งหลังคาโค้งเป็นรูปเต่าเพราะด้านข้างเนี่ยเป็นน้ำแต่ว่าสิ่งที่เขาทำสมบูรณ์เกินกว่าที่อาจารย์จะสอนที่อาจารย์คิดว่าจะเป็น
ค่ะ อืม ค่ะ
คือมันเป็นเชิงสัญลักษณ์จริงๆ
ค่ะ
นะคะ
อย่างเข้าไปในบ้านเนี่ยก็จะเห็นต้นสนต้นใหญ่ก่อนแล้วก็คือมีต้นสนอีก หลายต้นเหมือนกันแล้วก็รู้สึกว่าคุณทิพนีจะบอกว่าอาจารย์บอกให้เอาสนมังกรเข้าบ้านก็เพราะว่าจะให้ไปรับกับ รูปแบบของเชิงสัญลักษณ์มังกรที่อาจารย์เลือกไว้ตั้งแต่แรกนะคะ
คือในวิชาฮวงจุ้ยเนี่ยจะ จัดอะไรอย่างหนึ่งเนี่ยมันต้องมีผลมากกว่า 3นะคะคือวางปั๊บเนี่ยมันต้องมีผลมากกว่า3ถึงจะเป็นเลิศจริงๆไม่ใช่ว่าวางปั๊บมันจะมีผลอย่างเดียวนะคะ
ค่ะ
ส่วนมังกร1สอดคล้องนะคะ2เป็นแม่ของไม้คำว่าแม่ของไม้เนี่ยก็คือต้นไม้ที่เป็นมังกร คือเป็นธาตุแม่ของธาตุไม้ตำแหน่งบีซึ่งตำแหน่งบีหรือคุณนะความหมายเนี่ย มันอยู่ทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้แปลว่าแม่ เพราะว่าคุณทิพนีเนี่ย ปกครองดูแลบ้านตัวเองเป็นเอกเป็นใหญ่เพราะว่าสามีเนี่ยเสียไปหลายปีแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยความหมายนี่คือไม้มังกรก็คือหมายถึงว่าเป็นผู้หญิงที่มีความสามารถทำหน้าที่มังกร
ค่ะ อืม
อันนี้เป็นอันที่สองอันที่สามให้เอาสนมังกรเข้าบ้าน5ต้น มีความหมายถึงมังกรดิน นะคำว่าดินเนี่ยคือความปรองดอง จะต้องหมายถึงการมีบริวารเราต้องคุยเขาเกิดความรู้สึกที่ปรองดองกับเราและบริวารปรองดองกันเองไม่เกิดการทะเลาะกันแปลว่าสงบสันติเลข5เนี่ยนะคะอ่อนโยนด้วย
อืม
แล้วก็หมายถึงว่าความสงบที่จะอยู่หน้าที่ตรงนั้นด้วยอันนี้คือ
ค่ะ
ประโยชน์ที่ได้รับอีกนะคะ ข้อต่อมา ในปีไทสวย นะคะหรือว่าในช่วงของใบไม้ผลิ ในช่วงของปีที่เราเรียกว่าปีของฤดูกาลใบไม้ผลินับตั้งแต่ปีอิงปีเถาะนะก็คือปีเสือปีเถาะ
ค่ะ
และปีมะโรง3ปีเนี่ยถ้ามีสนมังกรแล้ววางในทิศตะวันออกเฉียงใต้ตรงนั้นถือว่าบ้านทั้งหลังเลยอะค่ะ
อื
เข้าสู่ไทสวย
ม ค่ะ
ก็คือพูดง่ายๆเราเอาเข้าไปเท่านี้จำนวนเท่านี้แต่ผลที่ได้มาเนี่ยมันจะมากกว่าหนึ่ง
อันนี้คือเหตุผลที่บ้านคุณทิพนีเนี่ยในสวนก็จะมีน้ำล้น
น้ำผุดเต็มไปหมดเลยมีหลายจุดเลย
ใช่ค่ะ ทีนี้สุขเป็นอุดมีความหมายว่ายังไงมีความหมายที่เรียกว่าเงินไม่ขาด
ค่ะ อืมค่ะ
เขาก็ได้มาอย่างนี้มาตลอดคือมีความสุขมาโดยตลอดกับชีวิตที่บ้านหลังนี้แล้วก็ลูกชายก็เรียนเก่ง
ค่ะ ค่ะ แล้วลูกชายก็เล่นดนตรีด้วยนะคะอาจารย์
นะคะ ค่ะแล้วหน้าตาดีด้วย
ค่ะถ้าเกิดว่าเราพอเราเข้าไปในบ้านปั๊บเนี่ยค่ะในตรงห้องนั่งเล่นเนี่ยคุณชนีบอกว่าก่อนตรุษจีนเนี่ยเพิ่งจะเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นเลยหมุนเวียนหมดเลยไม่ให้อยู่ที่เดิมเพราะว่าอาจารย์แอนบอกว่าต้องจัดบ้านรับตรุษจีน
คือจริงๆแล้วคติของคนจีนนะไม่ใช่ว่าจะไร้เหตุผลนะคะสมมติเราวางอะไรอยู่เป็นที่เป็นนานๆเนี่ยนะคะ
ค่ะ
คุณสันติการจะรู้สึกว่าคือในรอบๆตัวเราเมื่อเรามือกวาดเนี่ยมันมีอากาศ อยู่ใช่ไหมคะที่ที่มันจะมีการหมุนเวียน ตามคนตามสิ่งที่เคลื่อนไหวเหมือนเวลาเราเดินเนี่ยลมก็จะพัดตามถูกไหมคะแต่ว่ามันมีชี่หรือปราณหรืออากาศอยู่รอบๆตัว พอมากระทบวัตถุ มันก็จะนิ่ง แล้วค่อยคลุมไป ใช่ไหมคะก็จะมีอากาศอยู่รอบๆพอเราเคลื่อนย้ายทีนี้มันก็จะเกิดคลื่น
อืมค่ะคือถ้าทำในน้ำนี่ก็จะชัดเจน
นึกภาพออกใช่ไหมคะ ค่ะ ทีนี้พออยู่ที่นี่เป็นปีๆเนี่ย
ค่ะ
มันก็เหมือนกับว่ามีฝุ่นมีอะไรทับถมเนี่ยความเป็นหยินมันก็เกิดขึ้น
ค่ะ
นี่ทั้งบ้านเลยเราไม่ได้จัดเลยเนี่ยความหยินก็เกิด3 ปี 5 ปี 6 ปีคนก็จะทะเลาะกันมีปัญหาแต่พอเราจัดบ้านยกอยู่ทำอะไรให้สดชื่นอยู่ตลอดเวลาเมื่อเราทำบ้านให้เป็นอย่าง
ค่ะ